สวัสดีมีความสุขค่ะ เรามาดูคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในค่ำคืนนี้นะคะ ฝากเพลงมาบอกด้วยว่า ฉันคิดถึงเธอ ตั้งแต่หัวค่ำยันอุสาสาง <laughs> เพลงสมัยไหน สมัยเมื่อตอนเรายังเด็กอะ มาดูกัน ด้วยเริ่มต้นด้วยเพลงที่เขาคิดถึงคุณตั้งแต่หัวค่ำนะคะ คิดไปจนรุ่งสางอะเอาไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว <laughs> สำหรับคลิปนี้ มาดูพลังงานของเขาก่อน คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในค่ำคืนนี้นะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะ4 ทุ่มแล้วเนาะ <laughs> ทุกคน มาดูซิเขาอาจจะสะดุ้งอยู่ <laughs> ขอดูพลังงานของเขาหน่อย เขาเป็นใครคะ คนที่คิดถึง FC พี่เมย์อยู่อะ เดี๋ยว ทุกคนรู้ไหมปาฏิหาริย์เกิดอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวไพ่ออกมาเนี่ย เขากระโดดออกมาแล้วจะบอกนะว่า คุณจะรู้ว่าไพ่พี่เมย์ปาฏิหาริย์บ่อยมาก อ่ะ ไพ่ขึ้นมานะคะ คนที่คิดถึงคุณอยู่นะ เป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทำงานเก่ง ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แก้ไขปัญหาเก่ง มีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็นะคะ ตอนนี้ตัวตนของเขานะ เหมือนหยุดนิ่งอยู่กับที่ยังไงไม่รู้ ไม่ใช่ว่ายังไงไม่รู้ หยุดนิ่งอยู่กับที่ เขารู้นะคะ คือเหมือนกับเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับเขาอะตัวตนของเขาอะพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองอยู่ อยู่ในโหมดของ Hermit นะคะอาจจะเงียบใส่คุณอยู่ รอคอย รอคอย รอดูคุณอะเป็นพลังงานนะคะของไพ่7เหรียญเนี่ยรอดูว่าท่าทีของคุณจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาคิดถึงคุณมาดู แล้วไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้า พี่เมย์บอกไงว่าเมื่อสักครู่ปาฏิหาริย์เกิดเพราะอะไร พี่เมย์เห็นนะคะว่าไพ่อะเขาอะเด้งออกมาจากสำรับเนี่ย4ใบเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่า โอ้โห คือเขามาคู่กันเนาะ มันเป็นไปได้ยังไงไพ่มาคู่กัน กษัตริย์ถือไม้เท้า กับราชินีถือไม้เท้า พลังงานในคลิปนี้นะคะ คู่รักคู่แท้นะคะที่คิดถึงกันอะมีพลังงานแห่งความไฟเสน่หา แล้วเป็นคนที่มี passion ตรงกัน มี passion ต่อกันมาก ถึงแม้ว่าตอนนี้ใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์อาจจะเงียบอยู่นะคะ พลังงานของเขาเนี่ยเขาอาจจะเงียบแล้วรอคอย เหมือนกับว่าพลังงานของเขากำลังรอดูคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าโอ๊ยทุ่มเทแบบแสดงออกเยอะมากแล้ว ทีนี้เป็นตาของคุณบ้างแหละ ตอนนี้นะคะเขากำลังรอดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากเนี้ยในสถานการณ์ที่ตอนนี้เขาไม่ได้เงียบแล้วแบบว่าเงียบจะหนีหายไปไหนนะ เงียบคือพัฒนาตัวเองนะคะเขาจะเพิ่มศักยภาพตัวเอง เพิ่มเสน่ห์ตัวเองให้มากขึ้นเป็นคนที่แบบว่าพัฒนาตัวเองเติบโตในจิตวิญญาณนะคะอยากจะเรียนรู้เรื่องราวของ จิตวิญญาณหรือชอบนั่งสมาธิในตอนนี้นะคะโหมด Hermit ก็คือการจำศีลนะคะอาจจะไม่ได้ให้เวลากับคุณเยอะแยะมากมาย แต่เขารอดูคุณว่าคุณจะทำอะไร คุณจะทำอะไร จะทำอะไรยังไง อารมณ์ประมาณนั้นของเขาคนนี้นะ คนคนนี้เป็นคนที่มี passion กับการทำงานมาก ๆ เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต แล้วตอนนี้นะเขาจริง ๆ แล้วเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วด้วยนะคะแต่เรื่องราวที่รอคอยดู รอดูคุณอยู่ท่าทีของคุณอะเหมือนกับเขาได้พัฒนาความสัมพันธ์มา เอ้ย บอกชัดเจนอารมณ์ประมาณแบบพูดจาแบบโผงผางด้วย คือเป็นคนที่แบบว่าไม่ใช่พูดเพราะนะ คนคนนี้นะ จะเป็นคนที่แบบพูดมะนาวไม่มีน้ำ เป็นคนที่ขวานผ่าซากพูดอะไรแบบตรงไปตรงมาแบบตรงๆโชะๆไม่ต้องเดา อารมณ์ประมาณนั้น แล้วคนที่เป็นค่อนข้างใจร้อนแก้ไขปัญหาเก่ง มี passion กับสิ่งที่ทำแล้วรักการเดินทางด้วยนะคะ รักความเคลื่อนไหวอะถ้าไม่ใช่การเดินทางหรือไม่รักการเดินทางไม่รักท่องเที่ยวนะ มันอาจเป็นไปได้เขารักการเดินทางรักท่องเที่ยว แต่เหมือนชีวิตไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่ พัฒนาตัวเองตลอด มีไอเดียตลอด มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ นั่นคือตัวตนของเขา มาดูอีกหนึ่งใบ โอ้นะชอบนั่งสมาธิทำสมาธิจริง ๆ ด้วยนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเคร่งศาสนาเนาะคนคนนี้เคร่งศาสนามากๆ นี่คือบุคลิกลักษณะของเขานะคะแล้วเขามีความเชื่อมั่นว่า คุณจะต้องรู้สึกถึงเขาได้ เพราะคุณนะมีความเชื่อมโยง เป็นคู่รักคู่แท้ที่มี passion ตรงกัน เขารู้สึกยังไงคุณรู้สึกแบบนั้นเหมือนเขาเลยเขารู้ด้วยนะคะอ่ะมาดูพลังงานของเขาคนนี้นะ ที่ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณคิดถึงเรื่องอะไรคะขอดูหน่อย รู้แล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นใคร รู้หรือยัง เขามั่นใจมากอะว่าคุณอะคือคนของเขา เขาคิดถึงอะไรเขาอยากจะใช้ชีวิตกับคุณนะนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Victory อยากสมหวังในชีวิตคู่ ไพ่ใบต่อมาอีกนะคะ รอคอย โอ้ ไพ่สองไม้เท้า เขาวางแผนอนาคตกับคุณเรียบร้อย อาจจะใช้จิตดลบันดาล นึกไปแล้วว่ามีลูกกับคุณ2คน3คนอะไรเงี้ย พาลูกไปโรงเรียน กลับมาพ่อแม่ลูกพากันไปเที่ยวอะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ย เออ คิดไปหมดแล้ว ตอนเนี้ยวางแผนไปแล้ว เป้าหมายในชีวิตคิดไว้แล้ว ว่าจะใช้ชีวิตคู่ยังไงเนี่ย คิดไว้เรียบร้อย คนคนนี้นะ เวลาคิดถึงคุณนะ โอ้โห เป็นคนที่จินตนาการนี่คืออยู่กับคุณไปแล้วอะ <laughs> คืออะไร เพราะไพ่ Victory มาไง เราถามว่าเขาคิดอะไรกับคุณใช่ไหม แล้วไพ่ Victory มา ไพ่ Victory คือสำเร็จสมหวังนะ สำเร็จสมหวังแล้วคุณคิดดูเรื่องราวของความรักเขาคิดกับคุณน่ะ ความสำเร็จความสมหวังของเขาอะคืออะไร มันก็ต้องเป้าหมายในการสร้างครอบครัวมีลูกมีเต้าอยู่ด้วยกันจนมีความสุขอะไรเงี้ย เพราะอะไร เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเสริมใบนี้นะคะพี่เมย์เลยบอกว่าเอาตอนเนี้ยเขาน่าจะแบบจินตนาการถึงภาพในอนาคตเรียบร้อยแล้วก็มีความสุขกับในอนาคตมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มีเป้าหมายวางแผนไว้เรียบร้อยเลยชีวิตคู่อะคิดภาพไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยสร้าง story ของคุณกับเขาไว้แล้วอะอารมณ์ประมาณนั้นนะสิ่งที่เขาคิดถึงคุณเอามาดูกันต่อ ใบที่3โอ้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วนะตอนเนี้ย คือแบบว่าเป้าหมายมีไว้ ให้แบบไปในทิศทางที่มันจะต้องพัฒนาและประสบความสำเร็จไม่ใช่มีไว้ให้พุ่งชนนะ เป้าหมายอะ คือมีไว้เพื่อประสบความสำเร็จนะกับไพ่ใบนี้อ่ะดูอีกหนึ่งใบ โอ้ยต่อสู้ฝ่าฟัน <laughs> ไพ่ขึ้นมา2ใบนี้เป็นพายุนะพี่เมย์บอก คือแบบว่าสำเร็จเท่านั้นแม่ทัพออกรบสำเร็จเท่านั้นแล้วก็อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ไพ่ราศีกรกฎได้นะคะไพ่เป็นความรักที่อยู่ห่างไกลจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันจะต้องเดินทางและอาจจะมีความแตกต่างกันด้วยนะคะแตกต่างกันด้านเชื้อชาติศาสนาได้นะคะภาษาที่ใช้แตกต่างกันได้นะคะหรือจะแตกต่างกันอายุสีผิวเอาเป็นไปได้หมดเลยมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นสังเกตนะคะ อาจจะเป็นพลังงานนะคะมีความแตกต่างกันเห็นอย่างชัดเจนเห็นไหมสีขาวสีดำเนาะ นะคะนั่นคือสัญลักษณ์ของความต่างความต่างสุดหลุดขั้วอะไรเงี้ยเป็นได้แต่คุณก็เป็นคู่รักคู่แท้ที่แบบว่ามาเติมเต็มให้กันแล้วมันดูสมบูรณ์แบบอะไรงั้นอ่ะมาดูไปที่5สิคิดถึงคุณแล้วคิดถึงอะไร คิดถึงอะไรคุณเคยจากลากันมาก่อนเนี่ย เป็นคู่รักที่เคยอดีตอะมีเรื่องราวของการจากลาห่างกันไกลแล้วตอนนี้เขาจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะคะเขาไม่ยอมแล้วนะไม่ยอมให้แบบว่ามีการ งอนกันเลิกกันหันหลังกันไปอะไรอย่างเงี้ยคืออดีตอะคุณอาจจะเคยเลิกลากันไปแล้วนะคะอาจจะเลิกลากันไปเงียบหายกันไปนะ เป็นคนที่มีอดีตนะคะในการที่แบบว่าเคยห่างกันไปแล้วมันรู้ตอนนี้แหละว่า ไม่ได้แล้วนะคะกับพลังงานนี้จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกสิ่งที่คิดกับคุณเนี่ยนะคะสถานการณ์ของการจากลาการห่างกันไกลการทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ให้เกิดขึ้นสิ่งที่คิดคือการพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ความสำเร็จความสมหวังนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู คู่รักคู่แท้คู่แท้ไฟลุกนะ <laughs> ทำไมไฟลุก เพราะเป็นคนธาตุไฟ เป็นคู่แท้ของไพ่ไม้เท้าเนาะไม้เท้านี่ต้องไฟลุกไฟลุกแล้ว passion เยอะอะ passion ต่อกันเยอะอะ คือความหลงไหลต่อกันอะ <laughs> มันมีพลังงานของความหลงไหลต่อกันมากๆเอามาดูคู่นี้กันหน่อยนะคะว่าสิ้นปีนี้เรื่องราวของคุณทั้งคู่จะเป็นยังไง ขอดูพลังงาน5ใบในสิ้นปีนี้ เรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะทะเลาะกัน ทะเลาะกันนะไม่ใช่เรื่องราวคุณอาจจะไปทะเลาะกับใคร ยังไงที่เป็นครอบครัวเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์น่ะมีความคิดเห็นต่างแล้วก็ทะเลาะกันมีความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน นะคะ แล้วก็ไพ่สี่ดาบเกิดขึ้นด้วยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์น่ะคุณเรื่องราวของคนอื่นน่ะมาทำให้คุณสองคนนะเงียบใส่กันนะเนี่ยพลังงานนะตอนนี้คุณรู้แล้วนะเนี่ยมันจะมีพลังงานของใครคนรอบข้างคุณน่ะ จะทำให้คุณ มีความสัมพันธ์กับความรักคุณอ่ะเขาเรียกว่ามันสั่นคลอนความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักคุณ จะสั่นคลอนแล้วเกิดการห่างไกลกัน หรือหันหลังให้กัน หรือเงียบจากกัน แล้วก็ไม่สนไม่แคร์กันอ่ะพลังงานเป็นแบบนั้นนะหยุดอยู่กับตัวเองเช็คความรู้สึกของตัวเองอะไรเงี้ยขอใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพราะอะไรเพราะว่าคนรอบข้างอ่ะอาจจะมาสื่อสารพูดคุยเป่าหูแบบอันนู้นอันนี้อันนั้นแล้วก็ยังลังเลใจไม่มั่นใจขอคิดอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหยุดแบบความสัมพันธ์มันจะหยุดนิ่งนะคะปลายปีนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะหยุดนิ่งแล้วอยู่ในการเรื่องราวของความขัดแย้งของคนรอบข้างที่อาจจะเอาข้อมูลมาให้คุณแล้วคุณรู้สึกว่า มันเป็นพลังงานที่แบบว่าขอหยุดคิด ให้ดีให้รอบคอบอะไรอย่างนั้นนะพลังงานจะเกิดขึ้นนะคะอ่ะมาดูต่อไพ่ใบที่3นะคุณจะต้องตัดสินใจมันมีเรื่องราวของการแต่งงานการสร้างครอบครัวนะคะที่มันทำให้คนแวดล้อมไม่เห็นด้วยนะคะพลังงานของคนแวดล้อมเนี่ยจะทำให้คุณลังเลใจ นะมาดูต่ออีกนะคะอุปสรรคขวากหนามเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากคนรอบข้างเนาะ รอบข้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ทำให้คุณแบบเหมือนหยุดคิดหยุดคิดอีก นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับพลังงาน FC พี่เมย์นั่นแหละเพราะว่าอะไรพลังงานเนี่ยมันมีความขัดแย้งในใจมันมีสิ่งที่บอกว่ามันมีเสียงคนหลายๆเสียงที่เข้ามาให้ความคิดเห็นแล้วคุณก็เขวอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องราว เขาอาจจะมาให้แบบว่าความรอบคอบคุณก็คิดให้ดีว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันทำให้ความขัดแย้งเกิดขึ้นในใจแล้วมันเป็นอุปสรรคหรือเปล่าเพราะเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ในการสร้างครอบครัวของคุณนะคะปลายปีนี้มันจะมีเรื่องคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์สร้างความยุ่งยากให้ชีวิตคู่ของคุณนะคะมาดูใบที่5นะคะ แล้วก็พลังงานเนี่ยชัดเจนมากๆเลย พลังงาน Family Issue นะคะพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาทำให้คุณน่ะ อาจจะหันหลังให้กันด้วยนะเป็นพลังงานของคนที่บอกว่าเคยเลิกกันแล้วแล้ว จริงๆแล้วเขาคนนี้ไม่อยากให้ทะเลาะกันนะมันมีเรื่องราวที่แบบว่าเขาคิดถึงคุณไม่อยากให้เราทะเลาะแล้วหันหลังให้กันแต่มันมีพลังงานมันเหมือนกับความกังวลที่เกิดขึ้นน่ะแค่พลังงานใบนี้เกิดขึ้น เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็ไปดึงปัญหาเข้ามาอีกนะคะเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องแล้วทำให้คุณผิดใจกันได้ทำให้คุณเหมือนกับว่าโอ้ ถอยหลังมาก้าวหนึ่งเอามาเช็คความรู้สึกของตัวเองอยู่กับตัวเองก่อน เอาจริง ๆ แล้วเอาความรู้สึกตัวเองเป็นยังไง จะเอายังไง เอาจริงไหม มันจริงไหม มันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่มีความลังเลใจ ต้องตัดสินใจ ต้องใช้เวลาอย่างเงี้ย มันจะเกิดขึ้นนะคะ มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีทางทำยังไง ไม่ต้องไปกังวล หรือไม่ต้องไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร กังวลกับการที่แบบว่า เดี๋ยวเราจะเป็นอีหรอบเดิมอีกไหมอะรักๆเลิกๆเดี๋ยวเลิกกันอีกไหมไม่อยากเลิกกันเลยไม่อยากห่างไกลกัน อะไรอย่างเงี้ย พอพลังงานแบบเนี้ยมาคิดเรื่อยๆ มันเป็นพลังงานของความกังวลที่คุณเกิดขึ้นในใจ คุณก็จะดึงดูดพลังงานของการจากลากันเกิดขึ้นนะคะกับพลังงานใบนี้เป็นพลังงานของเขาด้วยนะ พลังงานของเขาที่เขาคิด เพราะฉะนั้นต้องคุยกันให้เคลียร์นะคะว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเลิกล้างห่างกันไกล ให้จดจ่ออยู่กับพลังงานของเป้าหมายในชีวิต เป้าหมายของความสมหวังในเส้นทางของความรัก เราไม่ต้องไปดึงดูดพลังงานของเขาเรียกว่าความกังวลของคนรอบข้างมา เอาที่เราสองคนมั่นใจในความรักแล้วจูงมือกันไปจะฝ่าฟันอุปสรรค ไม่ว่าอุปสรรคใด ๆ เรามั่นใจว่าเราอะสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคใด ๆ ไปได้ แค่คุณคิดแบบนี้สองคนนะ เหมือนกับว่าไม่ว่าสถานการณ์ใดเข้ามาฉันเลือกแล้วว่าฉันจะจูงมือไปกับเธอ ฉันจะใช้ชีวิตกับเธอและจะฝ่าฟันอุปสรรคกับเธอ ไม่ว่าในยามสุขในยามทุกข์ เราจะแชร์จะแบ่งปัน และเราจะไม่ปิดบัง เราจะก้าวไปด้วยกัน ถ้าคุณทั้งคู่คิดแบบนี้เหมือนกันนะคะอุปสรรคใด ๆ มาคุณก้าวข้ามผ่านมันได้ ไม่ยากเลย เพราะว่าอะไร เพราะคุณทั้งคู่อ่ะเขาเรียกว่าเหมือนคนคนเดียวกันที่สื่อสารกันตลอดเวลา เข้าอกเข้าใจกันตลอดเวลา ไม่ว่าเรื่องใดเข้ามา มาพูดคุยกันว่าเรื่องนี้เข้ามาเราจะจัดการยังไง มีทิศทางแบบไหน จะทำยังไง แต่เราทั้งคู่นะคะหาทิศทางในการแก้ไขด้วยกัน โดยที่เราจะไม่เอาคำคนอื่นมา แล้วมาเกิดขึ้นในใจ แล้วก็มากังวลใจ แล้วก็คิดไป แล้วก็วิเคราะห์ไป โดยไม่บอกอีกคน กลัวคนนั้น กลัวคนของเราเสียใจ กลัวเสียความรู้สึก ฉันก็ไม่พูด ฉันก็กังวลอยู่ในใจของฉันคนเดียว ความกังวลของคุณก็เกิดขึ้น ความกังวลที่คุณเกิดขึ้นนั่นแหละ มันก็จะดึงดูดสถานการณ์นั้นเข้ามา โดยอีกฝ่ายไม่รู้ อีกฝ่ายไม่รู้ พอคุณไม่ได้พูดไม่ได้บอกอ่ะอีกฝ่ายก็น้อยอกน้อยใจเอาไม่พูดไม่บอกมารู้ทีหลังก็โกรธก็งอน เป็นเรื่องใหญ่โต เพราะฉะนั้นต้องมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีเหตุผลคุยกันให้เคลียร์ให้ชัดเจน เพราะสถานการณ์ของคุณมันจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นต้องเข้มแข็งไม่หูเบา ต้องหนักแน่นในความรักของคุณทั้งคู่ จับมือฝ่าฟันอุปสรรคกันไปแล้วปรึกษาหารือคุยกันตลอด เคลียร์พลังงานกันตลอดนะคะ พลังงานตอนนี้คือแบบว่ามันมีเรื่องใดที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาร่วมกัน มันมีความหนักใจใดอยู่ไหม อย่าเอาความหนักใจมาทำให้ความสัมพันธ์ของเราอ่ะเขาเรียกว่าพลังงานความรักมันลดลง เพราะมันมีความหนักใจ มันมีความกังวลใจ ไอ้ความหนักใจความกังวลใจมันจะดึงดูดพลังงานที่เป็นลบเข้ามา เพราะฉะนั้นต้องเคลียร์พลังงานตลอด อย่าให้มีพลังงานลบเกาะติดในความสัมพันธ์ ต้องมีทัศนคติที่ดี แล้วก็จูงมือกันไป แล้วเป็นกำลังใจให้กันต่อสู้ฝ่าฟัน คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ทุกเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานคุณสำคัญ ทัศนคติในเรื่องราวความรักสำคัญนะคะ การที่มีทัศนคติที่ดีกับคู่รักเชื่อมั่นเชื่อใจแล้วก็ขอบคุณเขานะคะในทุกครั้งที่เขาทำดีกับเราขอบคุณ แล้วก็ทำดีตอบแทนนะคะมันเป็นต่างตอบแทนนะคะเพิ่มเติมความรักสีสันความรักของคุณ คุณจะต้องรู้ว่าคู่รักของคุณนะคะจะมีความสุขในวิธีการแบบไหนยังไงที่คุณให้กันทั้งคู่ คุณให้เขาเขาให้คุณ คุณให้คุณรับนะคะเขาให้เขารับอะไรเงี้ย คือมันต้องมีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเป็นการเรียนรู้พัฒนาเติบโตไปด้วยกัน คุณต้องเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็ให้พื้นที่ซึ่งกันและกัน ไม่มีความหึงหวงกัน ไม่ไว้วางใจจะไม่เกิดขึ้น เพราะคุณเป็นคู่รักคู่แท้ สถานการณ์ที่เข้ามาสำหรับคู่รักคู่แท้ separation ก็คืออาจจะมาจากคนรอบข้างสิ่งแวดล้อมที่คุณน่ะไม่ได้เข้มแข็ง ไม่ได้เข้มแข็งพอในใจของคุณที่จะไม่ทำให้สิ่งเหล่านั้นมาทำให้คุณหวั่นไหว พอคุณหวั่นไหว เกิดความกังวล เกิดความกลัว คุณก็จะดึงเรื่องราวสถานการณ์ที่คุณกังวลกลัวนั่นแหละเข้ามานะคะอ่ะตอนนี้เรามาดูพลังงานนะคะว่าไพ่ Romance Angel จะบอกว่ายังไงสำหรับคู่รักคู่แท้คู่นี้ ไพ่ใบนี้ออกบ่อยมากเลยอะเหมือนออกทุกคลิปเลยอะเสพติดกันนะคะติดแฟนอะเป็นพลังงานของคนที่แบบโอ้ยคิดถึงแบบอยากอยู่ใกล้อยากใช้เวลาด้วย มาดูใบที่สองใบที่สอง you deserve love นะคะ คุณมีคุณค่าคู่ควรกับความรัก ใบที่สามไพ่ฮันนีมูนเนาะได้แต่งงานกันแน่นอนสร้างครอบครัวได้ใช้เวลาในการแบบว่าอยู่ด้วยกันนะคะเคลียร์พลังงานเก่าๆ ถ้ามันมีเรื่องราวอะไรเป็นพลังงานลบด้วยพลังงานเก่าจากอดีตที่แบบว่าเคยเลิกล้างเลิกลากันไป แล้วก็ไปหวนคิดถึงในตอนนั้นนะคะ เรื่องราวแล้วทำให้เสียอกเสียใจนี่ไม่ต้องคิดนะคะมองแต่ว่าเรื่องราวเก่าๆสาเหตุที่ทำให้เราต้องห่างไกลกันคืออะไร แล้วมันจะไม่เกิดขึ้น มันจะต้องทำยังไงที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้น เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนให้เราได้พัฒนาแล้วก็ป้องกันนะคะอ่ะมาดูใบที่5 New Love นะคะ รักครั้งใหม่ที่สดใสกว่าเดิม รักครั้งใหม่กับใครคนเดิม รักครั้งใหม่กับใครคนเดิมแต่สดใสกว่าเดิมนะคะ คุณจะได้รับความรักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่เป็นรักครั้งใหม่นะ ทีนี้อย่างที่พี่เมย์บอกไปนะคะว่าสถานการณ์ที่คุณจะพบเจอน่ะที่บอกว่าในเร็วๆนี้ปลายปีนี้อะไรจะเกิดขึ้นน่ะมันจะมีเรื่องราวของคนที่เกี่ยวข้องแวดล้อมกับคุณเยอะแยะมากมาย เข้ามายุ่งเกี่ยวอีลุงตุงนางกับเรื่องราวของการที่คุณน่ะจะลงหลักปักฐานจะสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยพอคุณอ้าปากพูดปุ๊บมันจะมีโอ๊ย ความคิดเห็นเยอะแยะมากมายทำให้คุณน่ะ ความรู้สึกของคุณน่ะ สั่นคลอนในใจ เกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าตกเป็นเหยื่อนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่คุณรู้ดีอยู่แล้ว คนอื่นน่ะไม่รู้จักคู่ของคุณดีเท่าคุณ เพราะคุณกับเขาอะคบกันทำความรู้จักกัน คนอื่นนะคะ ให้ฟังเขาไว้ แต่ฟังเขาไว้แล้วไม่ต้องเอามากังวล ให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วกับคู่ของคุณน่ะ เพราะคนคนนี้เป็นคู่รักคู่แท้นะคะ คู่รักคู่แท้น่ะต้องเชื่อมั่นในรักแท้ แล้วคุณจะสมหวังในรักแท้อย่างแน่นอนนะคะ มาดูข้อความจากเขา มาดูซิข้อความที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นข้อความคุณข้อความเขาได้สำหรับคลิปนี้ ขอดู 5 ข้อความนะคะ 5 ข้อความ ใบแรกบอกว่า คุณเป็นได้แค่เพื่อนกับคนที่คุณตกหลุมรักไม่ได้หรอก เดี๋ยวเวลางอนกันโกรธกันอะไม่เอาแล้วไม่เป็นเพื่อนกันดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> มีไหมใครพูดแบบนี้บ้าง อ่ะใบที่สองบอกว่าเวรกรรมกำลังตามสนองฉันแล้ว อันนี้ใครเนี่ย รับกรรมอยู่ พลังงานใบที่สามบอกว่าฉันคิดถึงคุณคนเดิมคนที่ห่วงใยฉัน <laughs> ตอนนี้ไม่สนไม่แคร์กันเหรอคะเนี่ย มาดูกัน ยิ่งได้รู้จักคุณมากขึ้นเท่าใด ฉันยิ่งรักคุณมากขึ้นเท่านั้น ทั้งงอนทั้งรักอะไรนี่ <laughs> ใบที่ห้าบอกว่าอะไร ฉันปรารถนาจะแต่งงานกับคุณเลยนะ ฟังอีกรอบหนึ่งไหม อีกรอบหนึ่ง ฉันปรารถนาจะแต่งงานกับคุณเลยนะ ฟังแล้วอินแล้วฟินไหม นะคะ ให้เสียงที่พี่เมย์พูดอะให้นึกเป็นเสียงของคนคนนั้นนะ เอาฟังอีกรอบหนึ่งไหม ฉันปรารถนาจะแต่งงานกับคุณเลยนะ เอาแค่ปรารถนาเหรอ เอาไม่ขอเหรอ ขอแต่งเลยไหม โอเคนะคะทีนี้อ่ะมาดูพลังงานของ ขอนางฟ้านะ Magic Time มาดูกันว่านางฟ้าแนะนำอะไรนะคะ พลังงานจากจักรวาลจากนางฟ้านะ3ใบ ขอพลังงาน3ใบค่ะ ใบนี้เขาออกมา เขาจะออกมา ต้องเอาให้เขาออกมา ใบนี้คือ gentleness นะคะ ความเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีความแบบว่าความสุภาพความอ่อนน้อม ความถ่อมตนนั่นแหละนะคะ ความที่แบบว่าให้เกียรติผู้อื่นความให้เกียรติผู้อื่นนะคะ ปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างดีอย่างสุภาพนะ มันจะเป็นประตูเปิดทางทำให้คุณน่ะเป็นที่รักนะคะ เป็นที่รักแล้วก็เรื่องราวดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ union นะคะ คุณจริงๆแล้วอะพลังงานของคุณน่ะไม่ใช่คนที่จะหยิบจับทำอะไรคนเดียวนะ คุณจะต้องมีคน backup หรือที่ปรึกษาหรือคนที่ร่วมมือด้วยนะคะ ที่ผลักดันคุณนะคะ คุณอาจจะฉายเดี่ยวไม่ได้ เพราะว่าถ้าไพ่ใบนี้มาพลังงานของคุณอาจจะมีช่องโหว่เขาเรียกว่า คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายอะนะคะ ไม่ใช่ว่าคนเดียวแล้วหัวจะหายไปนะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> มันเป็นคำเปรียบเทียบ คือถ้าคนเดียวอ่ะ มันก็จะลำบากนิดนึง การใช้ชีวิตอ่ะ หัวมันหาย มันมองไม่เห็นนะ อ่ะ ถูกไหม คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย คืออะไร ถ้ามีสองคนเนี่ย มันยังแบบว่ามีเป็นหูเป็นตาเป็น backup กันได้อะอย่างน้อยมีที่ปรึกษานะคะทำอะไรจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย คุณน่ะ อย่าด่วนตัดสินใจทำอะไรโดยพลการ ปรึกษาคู่ของคุณ ปรึกษาเพื่อนใครก็ได้ที่คุณไว้วางใจนะ พูดคุยนะคะ เพราะว่าอะไร พลังงานของคุณน่ะ มันจะมีพลังไอเดียหรือมันจะมีอะไรที่มาปิดช่องโหว่จากคนที่อยู่ข้างๆคุณนะคะ พลังงานคุณเป็นแบบนั้น คือพลังงานของคุณน่ะอาจจะขาดความรอบคอบ อาจจะขาดความละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะทำอะไรปุ๊บอะถ้าคุณไปแชร์ มันอาจจะมีไอเดียหรือมีคำพูดบางคำให้คุณคิด เออ ใช่ ลืมไปเลยเรื่องนี้มันจะต้องมีเนาะ อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้น เปรียบเทียบให้ฟังนะคะ พลังงานของคุณน่ะ คือมันจะมีคำแนะนำจากคนอื่นๆ หรือถ้าทำธุรกิจมีหุ้นส่วนเนี่ยจะเจริญก้าวหน้า มันจะไปได้รวดเร็วกว่าทำคนเดียว อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ มาดูใบที่สอง เอาไม่ใช่สิ ใบที่สาม ใบที่สาม ไพ่ใบนี้คืออะไร โชคชะตา นะคะ โชคชะตาของคุณน่ะ ให้คุณเชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวตนของคุณนะคะ ว่าคุณน่ะไม่ได้อยู่คนเดียว มีพลังงานนะคะ ที่แบบอยู่เคียงข้างคุณเสมอ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณน่ะต้องการความช่วยเหลือ เหมือนอย่างเงี้ย พลังงานของคุณน่ะ คุณไม่ใช่คนที่จะทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรได้เองคนเดียว ต้องมีที่ปรึกษาหรือทำอะไรต้องมี partner นะคะ แล้วไพ่ใบนี้มาบอกว่าตามมาว่าอะไร พี่ไปอ่านข้างใต้นี้นะคะ เขาบอกว่าพลังงานของคุณน่ะนะคะ คุณน่ะมีพลังงานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ติดตัวคุณน่ะ คอยชี้แนะนำทางคุณตลอดนะคะ ถ้าคุณถามขอความช่วยเหลือ คุณจะได้รับคำแนะนำ ไพ่มาบอกแบบนี้นะ โชคชะตาของคุณคือ มีคนคอยช่วยเหลือตลอด มีพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ หรือจิตใต้สำนึกของคุณน่ะ เขาคอยจะส่งสัญญาณบอกคุณตลอดเวลา สิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณต้องสงบนิ่งแล้วก็ถาม ถามแล้วก็อธิษฐานจิต หรือถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือถาม higher self หรือจิตวิญญาณขั้นสูงของคุณก็ได้ คุยกับตัวเองก็ได้ เราจะทำยังไงดีนะ สถานการณ์นี้จะตัดสินใจยังไงดีนะทำยังไงคือดีที่สุด แล้วคุณก็เงียบนะคะคุณจะพูดออกเสียงก็ได้นะคะอยู่ในหรือคุณจะพูดอยู่ในใจของคุณก็ได้ สงบนิ่งกับตัวเองนะคะตั้งสติให้ดี แล้วก็พูดกับตัวเอง แล้วคุณก็หยุดฟัง หยุดนะคะหยุดแล้วก็เงียบนะคะเงียบฟังเสียงที่มาพูดมาบอกมากระซิบ หรือไอเดียหรืออะไรที่มันเกิดขึ้นอ่ะ จะมีนะคะถ้ายิ่งคุณทำบ่อยๆ แล้วจิตคุณมีสมาธิ แล้วคุณเชื่อมั่นว่าคุณจะได้คำตอบ คุณได้คำตอบนะเพราะพลังงานของคุณอ่ะ เขาเรียกว่า มีไกด์นำทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทาง จิตวิญญาณขั้นสูงนำทาง ชี้นำคุณตลอดเวลา เพียงแต่ว่าจิตคุณไม่มีสมาธิแล้วคุณไม่ถามนะคะเหมือนบางคนที่เขาเรียกว่าไม่เคาะประตูประตูจะเปิดได้ยังไงนะคะเพราะว่าอะไร คือคนข้างในจะรู้ได้ไงจะต้องเปิดประตูให้คุณอะถ้าคุณไม่เคาะประตู เขาจะรู้ได้ไงว่าคุณยืนอยู่หน้าประตู รอให้เขาเปิดประตูนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณไม่ถามคุณก็ไม่ได้คำตอบ แต่ถ้าคุณถามคุณจะได้คำตอบ ถ้าคุณหาคำตอบแล้วคุณจะได้คำตอบนั้น นั่นแหละกับไพ่ใบนี้นะคะและนี่คือพลังงานของจักรวาลที่มาบอกคุณบอกว่า คุณมีพลังงานศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ปกป้องคุณอยู่ เพียงแต่คุณสอบถาม เพียงแต่คุณพูดคุย คุณจะได้คำตอบ คุณจะได้ทิศทาง คุณจะได้แสงสว่าง คุณจะได้สติปัญญาหนทางออกในทุกๆเรื่องนะคะและนี่คือพลังงานของคุณในวันนี้และคลิปนี้สำหรับคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ในค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมนะคะขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนรักษาพลังงานบวกพลังงานที่ดีนะคะพลังงานของความรัก ความเบิกบาน ความสุขไว้กับตัวเองนะคะแล้วก็พลังงานแห่งความรักในหัวใจรักที่มีให้ผู้คนแล้วก็สิ่งต่างๆ จงยึดมั่นในทิศทางของความรัก รักตัวเองให้มากๆนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะอยู่ในทิศทางของแสงสว่าง อยู่ในเส้นทางของความศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ชีวิตของเราอะเต็มไปด้วยแสงสว่างและมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ขออวยพรให้กับคนที่มีพลังงานในทิศทางบวกในทุกๆคนได้เจอแสงสว่างในชีวิต ประสบความสำเร็จและสมหวังในทุกๆเรื่อง สมหวังในความรักด้วยทุกคนเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ